ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก นะฮะ ในเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ ในดวงเนี่ยจะมีจังหวะที่ดวงจะเปลี่ยนนะฮะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เนี่ย จะโคจรย้ายจากกลุ่มดาวราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายน อยู่ตรงนี้ไปจนถึงพฤษภาปีหกแปด ดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในมุมที่ดีต่อดวงชะตาตีโกนเข้าไปจุดลาภนะฮะ บางคนค้นพบช่องทางรายได้ใหม่ๆนะครับ มีโชคลาภเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้ คือดวงจุดดวงเปลี่ยนที่สำคัญก็คือสามสิบเมษาไปหนึ่งปี นะฮะดาวพฤหัสเข้าสู่จุดปัตตานีด้วย นะบางคนเนี่ยได้แต่งงานเลย บางคนโสดมานานเนี่ยพบรักเจอคู่แต่งงานกระทันหัน นะฮะบางคนเนี่ยนะครับที่มีคู่แล้วเป็นคู่กันจริงๆก็จะต้องมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นสร้างเงินสร้างทรัพย์ด้วยกันนะครับบางคนได้ทั้งคู่ได้ทั้งเงินนะฮะ ก็จะมีมุมที่ดีนะแน่นอนนะครับภาพรวมอ่ะนะฮะหนึ่งปีนะจากพฤหัสย้ายนะครับเกิดความอุดมต่างๆนะฮะมีโชคเกี่ยวกับคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ใครโสดมานานนะฮะเป็นรอบสิบสองปีนะเนี่ยที่จะมีเกิดขึ้นในดวงชะตา ฉะนั้นแล้วใครคบหากันก็ลงเอยในช่วงนี้ บางท่านได้หุ้นส่วนใหม่ได้คู่ค้าใหม่ที่ดีที่นำเงินนำทองมาให้ด้วย นะฉะนั้นแล้วเรามาดูดวงกัน เฉพาะเดือนเมษายนตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ คือต้นเดือนดาวศุกร์ควงคู่ของพระเสาร์อยู่ใครมีแฟนระวังทะเลาะกันเกิดเรื่องอึดอัดคับใจบ้างนะ นะครับแต่วันที่สองไปเนี่ย บ่ายสองสามสิบเก้านะฮะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะฮะได้ตำแหน่งมหาอุด นะฮะไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ดาวศุกร์ย้ายเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ นะครับแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับบางคนเนี่ยถ้ามีของเสียหายของพังของหมดอายุคุณจะได้กลับคืนมา เคยเสียอะไรอาจจะได้ซื้อใหม่ หรืออะไรพังอาจจะได้ซื้อใหม่นะฮะได้กลับคืนมา มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ คุณเนี่ยนะครับ จะมีโชคจากต่างเพศ เช่นมีคนมาชอบคุณน่ะ บางคนเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีเข้ามานะฮะ บางท่านเนี่ยนะหรือเป็นระดับผู้บริหารผู้อำนวยการเจ้าของกิจการหรือมันมีโอกาสมีโชคเพราะต่างเพศนะฮะได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือดีๆจากต่างเพศก็ได้นะครับ มันได้แปลอย่างหนึ่งว่า จะมีเด็กมาชอบก็ได้นะเป็นไปได้ทั้งหมดเลย มันจะแปลว่ามีคนรักเด็กมาชอบนะฮะมีเด็กมาชอบ มันแปลว่าช่วงนี้ใครมีบุตรบริวารก็จะแต่งกับบุตรบริวารก็จะได้เอาใจไปผูกพันอยู่ผูกติดเป็นพิเศษอยู่ใกล้มีเรื่องให้คิดเรื่องเขาเป็นพิเศษนะฮะ คือมาจอดที่ดาวศุกร์อยู่ในจุดปุตตะเนี่ยก็อาจจะได้ความพึงพอใจบางอย่างจากบุตรบริวารได้งานได้เงินหรือได้ลาภผลได้สิ่งของฝากจากบุตรบริวารได้ความยินยอชื่นชมจากบุตรบริวาร เพราะว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในจุดปุตตะมันแปลว่าได้ลูกค้ารายใหม่ด้วยก็ได้นะ ได้ลูกค้ารายใหญ่ก็ได้ใครที่ค้าขายได้ลูกค้าจำนวนมากขึ้นได้คนซื้อของเข้ามาปริมาณมากขึ้นเกิดขึ้นก็ได้ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยคือดาวประจำตัวยังควงคู่กับดาวพระเสาร์ไปจนถึงวันที่ ประมาณยี่สิบสาม ในเวลาห้าโมง อังคารควงคู่พระเสาร์นะฮะอังคารประเวศนะฮะศพเสาร์ผิดวิสัย ถึงมีลาภสาบสูญก็เสียไปลาภนั้นจะได้ไม่ดีเอ่ยให้ระวังการปะทะการทะเลาะอุบัติเหตุบางคนถ้าคุณมีแผนทำฟันอยู่แล้วเนี่ยแก้ดวงมันเป็นการเลือดตกยางออกเหมือนกัน นะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเหมือนกันให้ระวังปะทะกับคนอื่นได้ง่ายทะเลาะกับคนอื่นได้ง่ายนะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะกับ คนใกล้ตัวทะเลาะกับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือคนใกล้ตัวญาติสนิทนะฮะเกิดขึ้นได้ดาวคู่ปะทะควงคู่กันอยู่เป็นดาวประจำตัวด้วยระวังการปะทะขับรถขับลาอย่าประมาทระวังเฉี่ยวชนเกิดบาดแผลตามร่างกายได้ง่ายกล้ามเนื้ออักเสบได้ง่ายนะฮะ มีเรื่องให้แบบต้องทรมานกายทรมานใจนะฮะในเรื่องบางเรื่องแต่เป็นปรากฏการณ์สั้นๆนะ มีเรื่องอึดอัดคับใจเกิดขึ้นนะฮะ กับคนใกล้ตัวหรือว่ามีเรื่องอึดอัดเบื่อเบื่อหรือเหนื่อยกายเหนื่อยใจเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ จะได้เจอญาติเก่าเพื่อนเก่า connection เก่าคนคุ้นเคยเก่าๆคนรู้จักเก่าๆแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในจุดพันธุแปลว่าญาติเจ็บป่วยมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวมาก้าวก่ายในชีวิตคุณมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย มีญาติพี่น้องเจ็บป่วย รวมไปถึงว่าคุณอาจจะได้ไปพบ ผู้มีญาณไปพบพระสงฆ์ไปพบ มันแปลว่าคุณได้ไปวัดก็ได้อยู่ดีไปได้ทำบุญก็ได้นะฮะหรือไปยัง สถานที่มันแบบเก่าแก่มาก ลักษณะของดวงดาวระวังปะทะกับคนอื่นได้ง่ายทะเลาะคนอื่นมีคนอาฆาตคุณได้นะฮะอยู่ดีอย่าไปพยายามอย่าไปทะเลาะกับใครมันจะจะเป็นเรื่องนะฮะ มากกว่าผิดปกติ แล้วก็ ยี่สิบสามไปเนี่ย อ่าเดี๋ยววันที่สิบสามเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าราศีเมษเป็นมหาอุด คือก่อนวันที่สิบสามเนี่ยอาทิตย์อยู่จุดปุตตะอยู่ใครทำงานร่วมกับบุตรบริวารก็ให้เครดิตเขาให้มากเขาจะมีความสำเร็จเขาจะเกื้อกูลเขาจะช่วยเหลือได้ดีนะฮะบางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะเดือนนี้ เกิดสินค้าตัวใหม่เกิดจ็อบใหม่มีไอเดียใหม่ๆในการทำงานแต่มีเรื่องจุกจิกใจบ้างนะในเรื่องงานเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็เข้าจุดอริด้วยตั้งแต่วันที่สิบสามเนี่ย มีศัตรูในวงการมีคู่แข่ง ในวงงานในสายงานในวงการ บางท่านเนี่ยเกิดคดีความทางการงานเนี่ยสิบสามเมษาไปหนึ่งเดือนเนี่ย นะฮะ หรือว่ามันแปลว่ามีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องงานทายซับซ้อนหน่อยมันจะมันจะ แย่หรือแย่มากแย่น้อยมันอยู่ที่ระดับของพื้นดวงชะตา นะฮะ มันจะแปลว่าบางคนเนี่ยได้บริวารจากการทำงานมีบริวารมาช่วยเหลือเรื่องงานก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันแปลว่ามีคนมาช่องจับผิดคุณในเรื่องงานหรือว่ามีคนมาก้าวก่ายชีวิตรุนเรื่องงานมีคนเอางานมาให้คุณทำเอางานบางงานมาให้คุณทำที่คุณไม่อยากทำไม่อยากสนใจแต่คุณได้ทำได้ดำเนิน นะเกิดขึ้นในดวงชะตา เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องรักษาให้ดีจะพังเสียหายหรือไฟฟ้าดับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พังเสียหายมือถือนะฮะแว่นตานาฬิกาอุปกรณ์ไอทีต่างๆจะพัง ระบบไฟฟ้าจะมีปัญหา ในดวงดาวเนี่ยนะครับ จะได้บุกเบิกนะคือช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะได้บุกเบิกอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถนัดมากนัก หรือจะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆหรือ มันแปลว่าอย่างนี้นะ ระวังงานบางตัวเนี่ยผิดพลาดหรือมีเรื่องอึดอัดใจเพราะเรื่องงานเกิดขึ้นได้แต่ดาวงานเป็นมหาอุดมีโอกาสจับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่มีการคิดการใหญ่ในเรื่องงาน วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษ จริงๆเนี่ยเดือนนี้ <coughs> ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษเนี่ย เป็นดาวปัตตนิไปอยู่ในเรือนอริใครมีแฟนก็ต้องระวังแฟนจ้องจับผิดหรือแฟนทะเลาะกับคุณบ้างนะจะเป็นปรากฏการณ์สั้นๆนะฮะ ก็ในดวงเนี่ย ก็ประมาณนี้นี่เป็นการทายรวมๆนะสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงชะตาผมแนะนำลูกศิษย์ผมเลย คือเขาจะดูพื้นดวงชะตาก็คือเป็นตำแหน่งดวงดาวเป็นวาสนาก่อนตายก่อนนะฮะ นะบางคนมีเป็นพันล้านก็หมดนะผมเคยดูมานะฮะ ถ้ารากชะตาไม่ดีนะครับเขาจะดูดวงจากวันเดือนปีเกิดคุณโดยตรง เป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยนะ อันเนี้ยเห็นไหมเขาจะส่งแบบคลิปเสียงเนี่ยเข้าไปทางไลน์ให้เนี่ยถ้าคุณจองคิวเนี่ยเนี่ย แล้วคนนี้เขาเลยบอกมาพอได้คลิปเสียงแล้วแม่นมากค่ะคือชีวิตทั้งชีวิตเก็บเงินไม่ได้เนี่ย นะฮะ อย่างนี้อย่างนี้นะความรักก็แม่นเลยคนนี้เนี่ยเห็นไหมส่งไปเนี่ยที่พูดมาใช่หมดเลยอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ คนที่ได้คลิปไปนะนี่เป็นเอามาให้ดูก็จะประมาณนี้ก็ เห็นไหมได้คลิปเนี่ยเขาส่งคลิปไปให้เนี่ยฟังแล้วจบแล้วแม่นมากๆค่ะสิบเต็มสิบอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดูดวงคร่าวๆนะแต่ว่าใครอยากดูเขาจะทายพื้นดวงชะตาก่อนแล้วก็ทายอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามในคลิปเดียวจบนะครับผมก็แจ้งคำถามไว้ห้าข้อให้เขาก็แจ้งวันเดือนปีเกิดไว้จองคิวแล้วเขาดูราคาถูกๆเพียงเริ่มต้นเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคิวเขาเลยยาวหน่อยนะเพราะว่ามันมีปากต่อปากเยอะ นะก็รอหน่อยนะฮะก็ไม่ได้นัดเวลาตรงกันก็แค่ ไปจองคิวแล้วเขาก็บอกว่าจะส่งไปวันไหนแค่นั้นนะครับหรือสำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อยากจะเอาไปเป็นรายได้ของตนเป็นช่องทางรายได้ใหม่หรือว่าอยากจะที่จะ นำ วิชาโหราศาสตร์ไปเป็นแนวทางชีวิตให้กับตัวเองให้กับคนใกล้ตัวนะฮะก็เรียนตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยนะฮะในกลุ่มปิดจากวิดีโอ ผมทำไว้ครบหมดแล้วนะฮะ นะตั้งแต่ไม่มีรู้อะไรเลยนะจนทำนายดวงได้นะฮะก็ มีโปรโมชั่นราคาถูกๆตอนเนี้ยนะฮะช่วงเนี้ยก็ทักแอดมินไปเลยนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะฮะเรียนไปก็ไม่เสียหายหรอกเอาไว้ดูดวงตัวเอง สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะฮะนะก็มีหลายอย่างนะแต่อันนี้เอาประสบการณ์คร่าวๆมาให้ดูคือมันเป็น เขาว่าวัตถุมงคลมาลาเราท้อเราแท้เราอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแบบสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้เป็นที่พึ่งทางใจ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ผมสร้างเนี่ยสร้างจาก ตำราโบราณที่มีมากว่า สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปีเลย แล้วก็ ใช้วิชาโหราศาสตร์พลตะซึ่งเป็นวิชาโหรโบราณที่มีมากว่า ห้าพัน ปีก่อนโหราศาสตร์ไทยหาฤกษ์ชั้นสูงในการปลุกเสกแล้วก็ใช้ พิธีกรรมโบราณ นะฮะที่ศึกษามานะ เนี่ยอันนี้ผมจะเอาให้ดูนะเนี่ยคนนี้เขาบูชาพระพิฆเนศไปในรุ่นเศรษฐีเนี่ยมาสององค์นะฮะ เขาบอกว่าเมื่อวานขอพรเกิดโชคใหญ่ถูกหวยต่างประเทศได้เงินกับแฟนรวมๆห้าแสนกว่าบาทอัศจรรย์มากๆนะพระพิฆเนศรุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆพอดีที่บ้านมีบูชาอยู่ด้วยปางอื่น นะฮะ แต่ของอาจารย์มันดีมากๆนะฮะวันที่ได้รับมาสามวันแรกที่ฝันพี่ฝันเห็นพระพิฆเนศนะเป่าหัวด้วยนะฮะเหลือเชื่อ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคนนี้ก็ได้เงินเกือบสองแสนเขาส่งมาให้ดู นี่บูชาพระพิฆเนศคนนี้ได้สองแสนได้โชคสองแสนบวกบวกอัศจรรย์มากๆได้โชคจากแฟนด้วยได้ทองคำอีกห้าบาทนะเป็นครึ่งล้านเลยนะ เขาไม่เคยซื้อของใหญ่ให้ราคาสูงขนาดนี้เลยนะฮะหนูเอาไปห้อยคอนะฮะเกิดโชคจริงๆนะฮะนี่ก็เป็นประสบการณ์คร่าวๆนะ คนนี้เนี่ย เขาซื้อ เขาบูชาพระพิฆอันนี้พระศรีวลีนะฮะที่ปลุกเสกพิธีกรรมโบราณเขาซื้อรถด้วยเงินสด เก้าแสน หกพัน บาท อันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาบูชาพระศรีวลีไปเนี่ย เขามีโชคเนี่ยถูกหวยเห็นไหมเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ย ถูกหวยต่างประเทศได้เงินมาล้านสาม นะฮะ แล้วก็ซื้อรถได้เงินสดเนี่ยบูชาพระศรีวลีได้ผลมากค่ะนะฮะ นะ ของอาจารย์เนี่ยนะฮะได้เงินมาล้านกว่าบาท ประสบการณ์มันก็แตกต่างกันไปนะมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเป็นเป็นที่พึ่งทางจิตใจนะ นะฮะก็ พิธีกรรมดีมากนะตำแหน่งดวงดาวดีมากนะทั้งสองนะฮะ นะก็สนใจก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะสวัสดีครับ